สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับน้องโฟกัสที่ช่องโฟกัสน้อยวันนี้เอา
ครับ วันนี้เราวันนี้เราวันนี้เราจะมาทดลอง
วันนี้มาทำอะไรครับ
รถยางแล้วก็หม้อ
วันนี้ก็ไฟไฟ ก็ไฟด้วย
อะไรนะหม้ออะไรนะ
อ่าด้วยอะไรครับ
ถ่านไฟฉายก็ไฟ
ทำไฟฉาย
ไฟฉายกับ
ด้วยถ่านไฟฉายแล้วก็
ที่ล้างหม้อ
ที่ร้านหม้อเอาไปกินอ่ะ
หม้อที่ขัดหม้อ ที่ขัดหม้อของกินหน่อย
กินได้
อ่าโอเค มาทดลองกันเลยครับ
เดี๋ยวเราเอานี้ออกมาก่อน
นี่ไงนี่ไงอ่าอ่าออกแล้วออกแล้วค่ะ
อ่า
กันคนที่หนึ่งเลยนะ
อ่าป้า ไม่
เดี๋ยวพี่เอาก่อนครับขอที่หนึ่ง
ไม่ มา
อ่า
เอาใหญ่ๆแล้วก็
เอ้ยนะคนที่โล
เอามาแตะ
อันนี้ฉีกมาแล้วใช่ไหมครับ
อ่าอ่าชิมมาแล้ว
มาเตะเอามาเตะ
อ่าจิกแล้วค่ะ
อ่ามาแตะ
เอ๊ะมันยังไม่ติด
อ่าจับอ่ากังฟูบีบเอามา
จับอ่าอ่าก็
อ่าติดแล้ว
แล้ว
อ่าเกิดอะไรขึ้นคะ
มันจะเกิดประกายไฟ
อ่า มันจะเป็นไฟใช่ไหม
ค่ะ
เวลาเห็นอะไรก็เป็นนะ
กลิ่นฟันกลิ่นฟัน
ไฟจากถ่านนะ
กลิ่น
เอ้ย
โอ้โห
ฟัน เออ
โฟกัสไม่ต้อง
อันนี้เรา
โอ้โฟมันต้องเป่าครับ
อันนี้เราก่อไฟได้เลย
อ่าแต่มันแต่มัน
แค่เรามีที่ล้างจานกับ
กับอะไรคะ
ถ่านไฟฉาย อ่า มาทดลองอีกครับ
เฮ้ยเขาจะเป่าไปใส่โฟกัส
อ่าตา
อีกอ่ะอ่ะตา
ตาโฟกัส
ตาโฟกัสครับ
ใครใครใคร
โฟกัสบีบด้วยอะไรตาโฟกัสชิ้นใหญ่มากขอชิ้นใหญ่ขอ
อ่าอ่านี่แหละอ่า
อ่า
ชิ้นใหญ่
อ่ะ
ขอชิ้นใหญ่กว่า
โอ้ เกิดประกายไฟแล้ว
เออ
เห็นไหมมี
เดี๋ยว
งานมีไฟ
ไฟ
ปล่อยสิโอ้
แล้วโอ้โหเนี่ยไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า
โอ้
ไม่ต้องเป่าครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นหมด
ไม่ต้องเป่า อ่า
อ่า อันนี้หมด
แล้ว
อ่ามันหลุดแล้ว
แล้ว
อ่า
อ่าตา
ต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหลุด
อ่าเดี๋ยวซ่อมก่อน
ตาชินกิจว่องไว
ซ่อมก่อน
การที่เรากินว่องไวชีนะกินว่องไว
ตากันแล้ว ตากันแล้วตากันแล้ว
วิธีทำทำยังไงเอ่ย
วิธีทำ
ก็แค่หาถ่านไฟฉายแล้วก็หาเป็นแบบ
อ่า เป็น
สาย
สายไฟ
สายไฟ
แบบนี้มาค่ะแล้วก็ตรงนี้มัน
สายไฟ
สติ๊กเกอร์
ต้องบุค่ะ สติกเกอร์
อ่า โอเค
เอามาสองอันแล้วก็หาซื้อนี้มาค่ะ หาซื้อที่ขัดหม้อมา
อ่า อ่าตาใครตาใคร
ที่ขัดหม้อ
โอเค
ต่อไป
ตากังฟู
ต่อไปชินกิจว่องไว
อย่าให้ขั้วมันโดนกันครับอ่า
อย่าอย่าให้พูดเดินกัน
ย้ายมันดู
อ่ามาจิ้มได้เลย
ได้เลย
ตัวนี้โอ้ตัวนี้มันเอ็นเอียง
อ่า
ปิดเลย
โอเคนะไฟไหม้ไหมมาแล
ไปมาแล้ว
้ ว
ตกใจ
อ้าว
โอ้ ไฟไหม้ไปถึงตัวสายเลยค่ะ
ไฟไหม้
อืม
โอ้ no
มีกลิ่นเหม็นด้วย เพราะว่ามันไหม้
อ่าลองกองใหญ่หน่อย
จะ
อ่ะลอง
เอาใหญ่
ลองลองแบบใหญ่
ๆเลย
ๆ เลยค่ะ
ใหญ่เลย
ได้ได้
ใหญ่ ๆ มาก ๆ
รู้ไหมคะ ถ้าถ้าเอาถ้าเอากระดาษทิชชู่มาก่อไฟด้วยจะเป็นยังไง
ใหญ่ที่สุด
อ่า ใหญ่มาก
ก็เอาไม้มาวางก็ติดเลยอ่าอ่า
อ่า ใหญ่มาก
ให้ให้คนแรกก่อนพี่
อ่าใหญ่มาก
อ่าระวังนะ
บนนะ
เดี๋ยวนี้ออกพี่พี่ไข่นัด
อ่าเดี๋ยว ระวัง อ่า
อ่าทดลอง
พี่โดนัท
หนึ่งสอง
โอ
โอ้
้ใหญ่มาก
อืม
ไม่ต้องปัด เออ เอาอีกเอาอีกเอาตรงไหนไม่ไหม้อีก
ไม่ไม่ทุก
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตัวแล้วค่ะ ตรงไหนคะ
ตรงนี้เอาตรงนั้นแหละค่ะ ตรงกลางนั่นแหละ
มันไหม้แล้วค่ะ
อันนี้มันหลุดละมั้งนี่มันมันหลุดนี่มันหลุดขั้วมันหลุดเอาออกเอาออกเออ
อ๋อ
อ่า
มันไหม้ทุกส่วนแล้วค่ะ
แตงกวาไม่
อ่าโอเค เราเสร็จ คลิปนี้มียังเป็นยังไงบ้าง
แตงกวานั่งลง
คลิปนี้
เป็นยังไงบ้างคะ
อ่า อธิบายให้ฟังหน่อย
อ่ะเป็นยังไงคะโดนัท
เด็ก
เราก่อไฟ
เด็กหญิง
คลิปนี้เราก่อไฟด้วย
เราก่อไฟ
ดูนะ
เราก่อไฟด้วยอ่ะ
ก่อไฟ
ถ่าน
ด้วยทาน
ด้วย ถ่านไฟฟ้าแล้วก็
ไฟฉาย แล้วต่อไป
ที่ขัด
เอ่อ
อ่าแล้วก็จะทำให้เกิดประกายไฟขึ้นมาใช่ไหมคะ
หม้อ ค่ะ แล้วพอเราไปจับแล้วเนี่ยมันจะเป็นผงๆเลยค่ะ
มันไหม้ไง
ค่ะ
อันนี้ที่ขัดเราซื้อมาเท่าไหร่ 39 บาท
ค่ะสามสิบเก้าบาทโวไม่พอ
ก็ก่อไฟได้มีถ่านไฟฉายอันเดียวก็ก่อไฟได้
อ่ะ
โอเค
เออต่อไปต่อไปกิตติ
อ่า bye bye วันนี้เราทดลองกันแค่นี้ก่อนนะครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
อ่า bye
ต่อไป
บ๊าย
bye
ต่อไป
บาย
สวัสดีครับ อย่าลืม
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ
ต่อไปกาต่อไปกิต
อ่าโฟกัส bye bye ครับ
ต่อ ต่อไป Kittinut